สำนักสงฆ์สุขสมบูรณ์ ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โอวาทธรรมองค์หลวงปู่ สมบูรณ์ขันติโก วัดเฮาวัดอยู่ในป่า วัดน้อยวัดบ่ใหญ่ เฮ็ดหยังสร้างหยังก็ค่อยสร้างค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำตามกำลังศรัทธา เฮ็ดสร้างอาคารรับรองพระเถระนี่ก็คือกัน เฮ็ดสร้างเพื่อให้พระเถระอาคันตุกะผ่านไปผ่านมาได้มีบ่องพักแฮมหม้องเซา หม้องได้ลี้แดดได้ลี้หนีฝน บ่เฮ็ดใหญ่โตดอก แต่เฮ็ดให้ดี ให้มั่นคงแข็งแรง เฮ็ดให้เป็นตาพักตาเซา เฮ็ดตามกำลัง เฮ็ดให้พอดี อาคารรับรองนี่ปู่ก็ว่า บ่ได้สร้างเพื่อไว้ให้ไผ สร้างไว้เป็นสมบัติพุทธศาสนา เป็นสมบัติส่วนรวม เป็นสมบัติของโลก ก็พากันเฮ็ดกันทำเอาเด้อ ไผเฮ็ด ไผทำบุญก็ได้บุญ ได้ความสุข ได้ความสงบ ได้ความสบายใจ อนุโมทนาสาธุโอวาทธรรมองค์หลวงปู่ สมบูรณ์ขันติโก ขอเจริญสุขสวัสดีทุกทุกท่านที่ได้ร่วมบุญสละทรัพย์สมบัติ ที่เป็นปัจจัยมากองกันไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งทางสำนักสงฆ์สุขสมบูรณ์แห่งนี้ก็ได้สร้างอาคาร รับรองพระเถรานุเถระที่สัญจรไปมาทั่วสารทิศ ได้มาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ได้มาพักมาอาศัย ซึ่ง เป็นความปรารถนาที่หลวงปู่อยากจะสร้างสมบัติที่นี่ไว้ให้กับลูกหลาน แล้วก็ไว้บำรุงพระพุทธศาสนา ดังนั้น ขอโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกบาททุกสตังค์ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการโอนเข้ามาในบัญชีขององค์หลวงปู่ แล้วก็ เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพสามัคคีกฐิน แต่ละปีแต่ละปี ซึ่งทางสำนักสงฆ์สุขสมบูรณ์ได้มีความริเริ่มในการก่อสร้างอาคาร ที่พักพระเถรานุเถระตั้งแต่กลาง ช่วงเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เวลานี้เดือนนี้ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ทางวัดก็โมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพที่ได้ขวนขวายช่วยเหลือกันสมทบทุนตั้งแต่เล็กๆน้อยๆมาเป็นกองบุญใหญ่ในการก่อสร้างในงบประมาณที่ทุกท่านได้มองเห็นแล้วติดตามเพจของวัดมาเป็นต้น ข้าพเจ้าเองได้เดินทางมาที่สำนักสงฆ์สุขสมบูรณ์แห่งนี้ มีความเลื่อมเลื่อมใส มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่เป็นอย่างมาก และได้น้อมนำปัจจัย กับญาติพี่น้องส่งเสริมให้กับพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสได้แบ่งปันให้กับ พระเถรานุเถระ ในการก่อสร้างเป็นแรงศรัทธาเป็นแรงบุญ น้อมนำซึ่งพละกำลังส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญ ในการครั้งนี้ข้าพเจ้าเอง มีความปิติอย่างยิ่งที่ได้มองเห็นสาราวัตถุแห่งนี้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าเองและก็ทุกๆท่านที่ได้มองเห็นเพจนี้วิดีโอนี้มีความสุข ตามๆที่ข้าพเจ้าได้เป็นอยู่แล้วก็มีความสุขที่องค์หลวงปู่นั้นให้โอวาทธรรมเอาไว้ขอให้ทุกท่านได้โมทนาสาธุบุญ ในการครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุครับ